อยากได้อัลติสสักคันที่ประหยัดน้ำมันแนะนำคันนี้ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ครับ ได้สีขาวมุก สวยงาม น่าใช้ ผมรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับ ภายในได้เป็นคอนโซลดำสีดำเบาะดำแบบนี้นะครับช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้วขับนุ่มๆแบบโฉมใหม่ ได้ปี ยี่สิบ มีแอร์หลัง เบาะสะอาดสะอ้านแน่นๆ ตึงๆ แบบเนี้ยอยากได้ New Altis สักคันนะครับ คันนี้แนะนำเลยนะประหยัดน้ำมัน ยี่สิบถึงยี่สิบสอง โลลิตร ได้เป็นแบบไฮบริดได้สีขาวมุกได้ปีใหม่ๆ ปี ยี่สิบ สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถอัลติสมือสองที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะครับ เรามีอัลติสประมาณสัก หกสิบ คันได้นะครับ มีทั้งแบบไฮบริดไม่ไฮบริดนะครับ แล้วก็ตัวโฉม minor change น่ะปีประมาณ สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ปี สิบเก้า ยี่สิบ ที่เป็นโฉม new แบบเนี้ยก็มีนะครับ ใครกำลังสนใจ Corolla Altis นะครับสักคันนึงนะครับนึกถึงเพชรยนต์เป็นที่แรกนะครับ เรามีให้เยอะที่สุดนะครับ และรถของเราทุกคัน คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ครับ รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหาย รถสวยน่าใช้ทุกคัน สนใจนะครับ รุ่นอื่นๆนะก็ทักมาได้นะครับ มีรวมๆกันประมาณ สี่ร้อย คันนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะครับ อยู่จังหวัดไหนภาคไหน มีไฟแนนซ์ไปจัดครับ และที่สำคัญมี สิบ สถาบันการเงินรองรับนะครับ กำลังกังวลใจนะครับว่าเราออกรถได้ไหมนะครับ ลองทักมาถามนะ ผมมี สิบ สถาบันเลยอะมีทั้งเป็นแบบแบงก์แล้วก็non-bank นะครับที่เป็นไฟแนนซ์ลิสซิ่งอะนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับไปครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ at sign pek หนึ่งห้าสอง มีแอดนำหน้านะ at pek หนึ่งห้าสอง ไลน์มาปรึกษากันได้นะ วันนี้ครับผมมี Altis อีกหนึ่งคันนะ ปรับสภาพเพิ่งเสร็จนะครับ ใกล้เสร็จแล้วประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเปลี่ยนในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ล้างขัดสีอีกรอบก็พร้อมปล่อย ใครสนใจคันนี้ครับ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ครับ ทะเบียน สี่แปดเก้าหก นะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ครับ ได้เป็นประหยัดน้ำมันแบบไฮบริดครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง โลลิตรนะครับ ได้เครื่อง พันแปดร้อย นะครับ Dual วี วี ที ไอ มีบวกกับตัวในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ปั่นไฟฟ้ามาเก็บเอาไว้ทำให้เสียงเครื่องยนต์มันเงียบขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะ จากเดิมถ้า หนึ่งจุดหก อ่ะ ประหยัดน้ำมันมา สิบหก สิบเจ็ด โลลิตรครับ แต่คันนี้นะครับเป็นไฮบริดได้ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง โลลิตร ประหยัดกว่าเสียงเงียบกว่า น่าใช้ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ปี ยี่สิบ ครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์เลยคุณไม่ต้องดาวน์นะ จัดเต็มยอดประมาณ ห้าสี่เก้า อ่ะ ขอเครดิตสกอร์ A สกอร์ B เครดิตดีครับ จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย นะครับ ผ่อนประมาณ เก้าพันสองร้อย จัดเต็มยอดเลย แต่ถ้าคุณดาวน์นะครับ ค่างวดก็จะลดลงนะเผื่อใครสนใจครับ Hybrid Entry สีขาวมุก อ่ามีอีก trick นึงนะครับ ปี สิบแปด เนี่ย ขออภัยเครื่อง พันแปดร้อย นะครับโฉม new หรือโฉมเก่าก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง พันแปดร้อยเอ่อเป็นเครื่อง พันแปดร้อย สีจะเป็นขาวมุกนะอันนี้จะเป็นสีขาวมุกครับ แต่ถ้าเป็นเครื่อง พันหกร้อย เนาะ หนึ่งจุดหก จี อ่ะจะได้เป็นขาว super white ก็คือเป็นสีขาวขาวสว่างนะ อันนี้จะได้เป็นขาวนวลๆแบบมีมุกประกายเล็กๆนะครับเผื่อใครสนใจคันนี้ครับฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสองร้อย มาไฮบริด Entry ประหยัดน้ำมันครับ น่าใช้มากๆ มาดูข้างหน้ากันครับ โคมไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะมีโคมไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน มีไฟ daylight ครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม สอง เส้น มีโลโก้ฟ้าๆนะครับอยู่ในสัญลักษณ์โตโยต้านะครับบ่งบอกนะว่าเป็นรถไฮบริดครับ ด้านหน้าครับกันชนหน้านะเป็นสีสีเดียวตัวรถนะเป็นสีขาวครับ แต่มีตรงกลางเป็นดำ glossy ตัวกันชนหน้าตรงนี้เป็นดำ glossy นะข้างๆเป็นสีขาวมุกครับสามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆเลยนะคันนี้สามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้คันนี้ตรวจรถ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดจากธนาคารธนาชาติแล้วนะครับเรามีธนาชาติเขาส่ง Apple Auction ครับหรือว่าชิคนะมาตรวจรถให้นะครับก็ถ้าไม่ตรวจจะจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยพิเศษไม่ได้นะใครใครสนใจคันนี้ครับได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เองนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพันสองร้อย อ่ะนะครับเจ็ดปีนะคันนี้ตรวจรถแล้วครับได้ห้าดาวเต็มมาโป่งซุ้มล้อครับแนบชิดสนิทนะล้อแม็กสิบหกนิ้วครับอ่าสีอลอยเนาะแล้วก็มีดิสเบรกสี่ล้อครับยางได้เป็นยางดันลอปนะยางปลายปียี่สิบสองนะยางก็ประมาณสักปีปลายๆนะปีกว่าๆนะครับอ่ะด้านข้างครับกระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้าครับโลโก้ไฮบริดนะครับอยู่ครบๆไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างมีให้แล้วสามเหลี่ยมคมบนล่างสวยๆเลยนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ครับได้สีขาวมุกครับได้ไฮบริดประหยัดน้ำมันโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทเผื่อใครสนใจนะครับไฮบริดสักคันน่ะคันนี้ครับป้ายแดงออกมา เก้าแสน กว่าๆนะตอนนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าๆนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าๆนะครับก็ใช้งานประมาณสักปีละ สองหมื่น กว่าๆนะครับก็เดือนละประมาณสัก สองพัน โลอ่ะนะก็ไม่เยอะไปไม่น้อยไปอันนี้เป็นรถเช่านะครับบริษัทญี่ปุ่นนะปลดระวางนะพวกบริษัทญี่ปุ่นนะเขาจะมีหน่วยหน่วยงานเนาะพวกไทโอลิกนะครับหรือซูมิโตโมมิซุยนะครับที่เขาแบบจะไปเช่ารถนะครับแล้วก็หมดหมดสัญญาสี่ปีบ้างห้าปีบ้างแล้วแต่ดิวนะครับเราก็มาปรับสภาพนะครับเก็บงานให้พร้อมใช้อ่ะคันนี้นะครับรถสวยซื้อได้ครับสี่แปดเก้าหกครับอ่ะเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะเปิดท้ายครับตัวล็อกแบบไฟฟ้ามีให้นะครับนี่ซีลซิลิโคนนะครับอยู่ครบครบสปอตเมนอาร์คมๆเลยนะแล้วก็ข้างในตรงนี้ครับไฟของเดิมของแท้ครับข้างในตรงนี้สีต้องเป็นด้านๆแบบนี้นะไม่เคยทำฝามานะครับซีลเรียบๆรูระบายอากาศอยู่ครบๆครับนี่รถสวยน่าใช้นะหัวน็อตนะมาดูกันนี่ไม่มีรอยแกะขันไขขยับเลยนะครับไม่มีรอยประแจขันไขขยับนะบนล่างนะครับกระจกหลังของเดิมนี่โตโยต้านะครับ คันนี้นะเดี๋ยวรอใส่แผ่นรองให้นะครับเดี๋ยวรอใส่แผ่นรองให้นะเขาเอาออกไปทำความสะอาดตากอยู่นะครับด้านหลังครับคันหลังตรงๆนะมีไฟส่องสว่างนะแบบหลอดไส้นะครับอ่ะโฉมนี้อีกหนึ่งอย่างนะที่มันดีคือเขามีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงที่เขาเก็บแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ล้อสำรองได้เป็นล้อแม็กครับสิบหกนิ้วลายเดียวกับตัวล้อปกติอะนะครับด้านหลังโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ไม่มีชนท้ายมาอย่างแน่นอนเพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด เอ ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์ก็ไมล์นะเผื่อใครสนใจครับ Hybrid Entry ได้สีขาวมุกสวยกริบแบบนี้ติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอส ไอ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในสตาร์ทให้พี่ๆรับชมกันดีกว่านะได้รถประหยัดน้ำมันครับได้สีขาวมุกนะสีนี้ผมบอกเลยว่ายอดนิยมนะลูกค้าถามเยอะครับนี่คันนี้สวยกริบภายในได้เป็นสีดำแล้วนะ ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะไม่ว่าจะปี สิบเก้า ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับนี่เบาะแน่นๆตึงๆครับสีดำแบบ bucket seat นะครับผิวสัมผัสเป็น soft touch แล้วนะเบรกมือนะครับเบรกโฮเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วสำหรับโฉมนี้นะตรงนี้ครับมีปรับโหมดต่างๆนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมแสนหนึ่งแปดพันนะครับเรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะครับกึ่งเข็มนะครึ่งๆนะครับตรงนี้เพิ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะครับฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify อะไรต่างๆได้ครบเลยอ่ะนะครับแอร์ก็เนี่ยครับเป็นสามเหลี่ยมและคอนโซลดำนะครับคอนโซลดำ push start มาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเสียงมันจะเงียบๆหน่อยนะผมชอบนะสำหรับพวกรถไฮบริดอ่ะนะครับสตาร์ทเนี่ยเรียกได้ว่าแบบแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับอันนี้นะครับเสียงดังแอร์เย็นแน่นอนวิทยุขออนุญาตปิดก่อนเชื่อมต่อนะครับผ่านพวก YouTube Music Spotify ได้ครบเลยแอร์เป็นปรับดิจิตอล auto นะครับกด auto เขาจะคำนวณแรงลมให้นะอันนี้ก็จะลดเนาะเรายี่สิบห้านะครับอากาศเช้านี้มันก็เย็นอยู่นะครับเขาก็เลยลดให้นะครับตรงนี้ก็มีโหมดนะครับพวกไล่ฟ้าหน้าหลังนะครับต่างๆนะครับใช้งานง่ายครับนี่มีโหมด อี วี Drive Mode ปรับตรงนี้เลยนะครับการลื่นถลายมีตรงนี้มีที่วางของกระจุกกระจิกครับเบรกมือเป็นแบบปรับไฟฟ้านี่ผมเข้าตัว P อยู่เห็นไหมนะครับอ่ะเบาะข้างๆแน่นๆตึงๆครับรถหน่วยงานครับมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์แอร์แบ็กมีคู่หน้าครับมีเสา A แล้วมีเข่าคนขับด้านหน้าห้าใบนะครับด้านหลังอีกสองนี่คอนโซลดำเบาะดำนะพวงมาลัยนะครับน่าใช้ครับคันนี้เผื่อใครสนใจนะครับรถที่มันแบบไฮบริดนะครับแล้วก็คุณได้รถประหยัดน้ำมันราคาถูกด้วยนะฟรีดาวครับผ่อน เก้าพันสองร้อย ได้ไฮบริด Entry ครับสีขาวมุกเท่ๆแบบนี้เบาะข้างหลังโอ้โหแน่นๆตึงๆเลยอ่ะคุณดู แน่นๆตึงๆเลยนะแล้วก็มีนี่ครับแอร์หลังมีให้ นะถ้าเป็นอัลติสโฉมนี้ครับนอกจากที่มันได้เป็น ที เอ็น จี เอ โฉมแรกอ่ะช่วงล่างเป็นปีกนกคู่นะขับนุ่มๆครับแล้วก็โครงสร้างเป็น ที เอ็น จี เอ เนาะมีแอร์หลังนะครับเป็นโฉมแรกเลยที่มีแอร์หลังนี่นะครับนั่งสบายมีแอร์หลังแต่ที่ชาร์จโทรศัพท์ไม่ได้หายไปไหนจะอยู่ในกล่องเนี้ยนะครับมันจะมีตัว ยู เอส บี ชาร์จโทรศัพท์ได้นะเผื่อใครสนใจครับคันนี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เบาะดำคอนโซลดำนะครับพรมสักหลาด ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมครับสวยกริบคันนี้นี่เบาะแน่นๆตึงๆนะครับแอร์แบ็กหลังมีซ้ายขวาอีกนะนั่งเนี้ยนี่ผมเซตแบบนั่งจริงอะนะครับ legroom เหลือเยอะ headroom ก็เหลือเยอะเนี่ยพื้นที่ขาเหลือเยอะครับนั่งสบายครับและได้คุณได้ช่วงล่างที่มันนุ่มๆนะช่วงล่างเป็นแบบปีกนกคู่แล้วนะครับอ่าสำหรับโฉมนี้ใครสนใจทักมานี่อีกหนึ่งอย่างนะถ้าเป็นตัวไฮบริดอะไฟท้ายจะได้เป็น light guide นะแต่ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ไฟท้ายมันจะเป็นแบบแบบว่าเอ่อ แอล อี ดี แบบเป็นเป็นเม็ดๆน่ะนะแต่อันนี้จะเป็นแบบ light guiding นะครับลากยาวๆคมๆชัดๆรถสวยน่าใช้ครับเผื่อใครสนใจนะครับรถแบบไฮบริดสักคันให้คันนี้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับ พี พี นะครับเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆแน่นอนประหยัดน้ำมันครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง โลลิตรนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight เท่ๆแบบเนี้ยและคุณได้สีขาวมุกสีขาวมุกไม่ได้มีมาบ่อยๆนะสนใจทักมาครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมาเดี๋ยวไปรับชมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันดีกว่านี่สตาร์ทรถอยู่นะเสียงมันเงียบมากนะครับต้องบอกเลยเสียงมันเงียบมากสำหรับแบบไฮบริดอะนะครับเสียงมันจะเงียบๆหน่อย มาเดี๋ยวให้พี่ๆรับชมครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันนะทางด้านข้างครับด้านหน้านะเพราะว่าเราอะดูด้านหลังไปแล้วเนาะนี่ หัวน็อตครับคมๆเดิมๆครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีรอยประแจไม่มีรอยสนิมครับสติ๊กเกอร์คำเตือนลมยางอยู่ครบครับด้านล่างเช่นเดียวกันไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะ ไม่มี สนิมนะไม่มีร่องรอยสนิมตามน็อตนะครับ นี่สปอนเมนอาร์คด้านด้านข้างครับสวยกริปนะครับตัวยงตัวยูอยู่ครบๆอ่ะนะครับนี่สีเดิมๆนะสีเดิมๆสีเดียวกับข้างบนนะครับหลังโค้งหลังคาครับไม่มีรอยบุบใดๆอ่ะนะครับใครสนใจครับอัลติสที่เป็นไฮบริดสักคันนะคันนี้ครับคุ้มค่าแน่นอนนะสนใจครับผ่อน เก้าพันสองร้อย ติดต่อหาผมนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอส ไอ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้านะครับนี่ อ่ารอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบๆครับเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าด้านข้างไม่มีทำสีไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะคันนี้นะครับรถสวยน่าใช้ครับแล้วคุณได้เป็นแบบไฮบริดอะนะฟิล์มติดลามิน่ามาให้แล้วนะครับมีฟิล์มลามิน่าให้เรียบร้อยแล้วอยากได้รถไฮบริดสักคันครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะมีสีเทาดำปี หนึ่งเก้า มีสีเทาดำปี หนึ่งเก้าจุดยี่สิบ นะครับแล้วก็มีสีขาวคันนี้แหละนะครับมีอยู่สามคันตอนนี้นะสำหรับที่เป็นไฮบริดนะครับนี่ รอยหนีบชุบเบาะสีครับสปอนเมดอาร์คนะครับข้อต่งข้อต่อคมคมชัดๆนะครับอยากได้รถไฮบริดสักคันนะครับเพชรยนต์มีนะไม่ว่าจะเป็นแคมรี่ครับไม่ว่าจะเป็น Altis นะครับเรามีให้พี่ๆนะครับโอ้ถ้ารวม Altis ด้วยรวม Corolla Cross ด้วยรวม ซี เอช อาร์ ด้วยน่าจะมีเกือบเกือบยี่สิบคันนะเยอะสุดตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็น ซี เอช อาร์ ครับ ซี เอช อาร์ ไฮบริดมีประมาณห้าคันนะครับแล้วก็ Cross มีประมาณห้า ห้าคันเหมือนกันแค่สองรุ่นนี้ก็สิบคันแล้วอะนะครับแล้วยังมีเอ่อ Accord Hybrid นะ Accord Hybrid มีอีกสี่คันนะสี่คันแล้วก็มี แคมรี่ไฮบริดครับแล้วก็มีเนี่ยแหละอัลติสไฮบริดรวมๆประมาณยี่สิบคันครับสำหรับไฮบริดที่เพชรยนต์สนใจทักเข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเป็กครับผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นี่คอนโซลดำนะครับเบาะดำแน่นๆตึงๆนะครับเบาะสะอาดสะอ้านนะครับสวยงามน่าใช้มาดูฝั่งนี้ครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับอยากได้รถมือสองสักคันนะครับคุณจริงคุณซื้อที่ไหนก็ได้เนาะแต่ถ้าคุณอยากได้ความสบายใจนะครับซื้อแล้วใช้ยาวๆนะครับนอนหลับฝันดีไม่ต้องกังวลใจเรื่องคุณภาพรถคุณมาซื้อที่เพชรยนต์ได้นะครับเปิดทำการมายี่สิบสี่ปีแล้วนะครับแล้วก็อย่างผมเนี่ยรีวิวอัลติสนะครับให้พี่ๆรับชมมาน่าจะเป็นพันคันแล้วอะนะครับรีวิวมาสามปีนะน่าจะเป็นพันคันนะครับวันหนึ่งถ่ายประมาณ สองสาม คลิปนะครับอ่านี่นะครับแผ่นเพลทของเดิมครับเดือน October นะปียี่สิบนะแผ่นเพลทของเดิมของแท้หัวน็อตไม่มีรอยสนิมนะครับไม่มีรอยขันไขขยับ สปอนเมนอาข้างคมๆชัดๆรถสวยน่าใช้ครับเผื่อใครสนใจนะครับอัลติสสักคันนะแล้วได้ไฮบริดด้วยคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆแน่นอนนะสนใจครับโทรเลย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาเดี๋ยวพาพี่ๆครับมาเช็คด้านหน้ากันนะ ผมมีเอ่อ Apple นะมาตรวจนะรู้สึกว่าคันนี้ตรวจแล้วด้วยได้ห้าดาวเต็มนะครับรถสวยตรวจได้ห้าดาวเต็มอยากดูผลตรวจทักมานะแอดนะครับ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้าครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ เรามาเช็คด้านหน้าครับตัวห้องเครื่องนะ นี่สะอาดสะอ้านนะครับนี่มีเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับอ่าแบตเตอรี่ไฮบริดที่มันอยู่ข้างล่างมันจะปั่นขึ้นมาอ่าร่วมกับเครื่องยนต์นะครับก็อ่าเป็นพลังงานสะอาดเนาะครึ่งหนึ่งนะประมาณนี้ประหยัดน้ำมันแล้วก็เสียงเงียบนะครับนี่ซีลซิลิโคนเรียบๆนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆนะสำหรับตัวฝากระโปรงของเดิมของแท้ครับน็อตซอกแก้มไม่มีรอยแกะขันไขขยับ นะครับรถสวยน่าใช้ครับมีที่เพชรยนต์อ่าสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบเลยนะครับถ้าเป็นตัวไฮบริดอาจจะมีเจ็ดจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะแต่ถ้าเป็นตัวเบนซินก็จะมีห้าจุดนะสำหรับปีสิบเก้า ยี่สิบครับรูระบายอากาศอยู่ครบๆครับไม่มีจิ้มหน้ามาอย่างแน่นอนซีลเรียบๆเลยนะวิธีเช็คซีลนะฮะว่ามันโดนจิ้มหน้ามาหรือเปล่าถ้าซีลยิงใหม่มันจะปูดๆหน่อยนิ่มๆหน่อยอันเนี้ยนะเดิมๆนะครับแล้วก็เช็คข้างในตรงนี้ต้องห้ามพ่นทับสติ๊กเกอร์ต้องอยู่ครบนะแล้วก็เช็คอีกอีกอีกหนึ่งอย่างว่าหนูมันแทะไหมตรงนี้ถ้ามันเป็นของเก่าแบบเนี้ยแบบเดิมๆมันมีร่องรอยนี้นิดหน่อยๆอันเนี้ยคือโอเคนะแต่ถ้าคุณเจอใหม่กิฟเลยคุณสันนิษฐานก่อนนะว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือถ้ามันขาดก็ไม่ต้องซื้อนะครับประมาณนี้อันนี้ครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับด้านข้างครับคานหม้อน้ำข้าง หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล อยู่ครบๆนะตรงนี้ครับไฟหน้าของแท้ของเดิมนะสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับคานหม้อน้ำหน้าไม่มีรอยขันไขขยับฝั่งนี้เช่นเดียวกัน รถสวยน่าใช้ครับมีที่เพชรยนต์นะคันนี้รีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองแล้วใครสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับกดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอส ไอ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้านะครับสนใจติดต่อได้นะครับเบอร์นี้ที่ให้ไปนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ติดติดตามเนาะรับชมนะครับ รถสวยน่าใช้แบบนี้ทุกวันนะครับ คันนี้สรุปนะ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ครับ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะเป็นผลิต ยี่สิบ ปลายปีนะ ประหยัดน้ำมันครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง โลลิตร ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพันสองร้อย นะครับ สนใจก็ติดตามนะครับ ติดตามกันต่อประมาณนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ